มีน้ำอุ่นมะ
นี่โตโยต้ายาริสรุ่นใหม่เหรอ
ค่ะ
นีจ๋ามีน้ำอุ่นมะป้า
นี่ดูดิ
มีค่ะน้ำอุ่น
ไม่สู้ไหม
มันมีกล้องมาให้
ค่ะ
น้ำเย็นป้าไม่สู้
เรียบร้อยเลยเนี่ย
ไ
นะลูก
กล้อง
ม่ต้องห่วงน้ำอุ่นมีค่ะ
แล้วเป็นไงแม่รอ <laughs> คราวที่แล้วรอทีนึงนะ
เบาะสวยมาก
อะไรจ๊ะ
สาวๆร้านหลานครูป้อม
ไปถึงภูทับเบิก
เดี๋ยวไปนอนบ้านเขา เท่าแก่เนี้ยดูดิ ของเต็มหมดเลย มีทุกอย่าง ยกเว้นสากกระเบือกับเรือรบ มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่อยากได้อะไรล่ะ
หมวกอ่ะหมวกเยอะแยะเลย เนี่ย ดงเด้งดงเด้งอ่ะ
เต็มเลยเต็มเลย
100 กว่าบาทอ่ะ ดูดิ มีหมดเลยดูเครื่องสังฆภัณฑ์ โอ้โหเครื่องใช้เครื่องครัว
ขายทุกอย่างอะรวยเลยเนี่ย
สนใจมาซื้อได้เลยนะคะ ใครอยู่ละแวกนี้มาซื้อได้เลยนะคะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรอะลูก แถวนี้เขาเรียกอะไร
อ๋ออำเภอเหรอคะ อำเภอลำดวน
ตลาดลำดวน อยู่ในตัวอำเภอเลย ฝากมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ มีทุกอย่างให้คุณซื้อเลยเนี่ย นี่รถเขาออกใหม่ป้ายแดง766เดี๋ยวไปซื้อ หวยเลย มันเป็นแบบรถสปอร์ตเลยเนี่ย ข้างในก็มี กล้องหน้ารถอย่างดีเลย นี่ อยู่ใกล้สี่แยกไฟแดงตรงโลตัสเอ็กเพรสเลย โลตัสเขาเรียกโลตัสโกเฟรสแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ เข็มขัดก็มี
หมวกไปให้เด็กเหรอ
ครูจะให้ครูจับฉลาก
หมวกยังไงนี่หมวกแบบนี้ไหมเอาหมวกแก๊ปไหม
เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกับพระที่
นี่ถึงบ้านแล้วบ้านสบายมากกว้างขวางมากเลยสะอาดสะอ้าน
วันพระจะไปหลวงปู่สวง
อ๋อไปลงของสวงตรงนี้
บ้านหลานครูป้อม
ฝากให้ ชื่ออะไรแฟนลุงลืออะ
นี่ บ้านใหญ่โต
หญิงเหล็กไหมล่ะ คนเดียวทำได้ทุกอย่าง
เก่งมากเลย
เก่งมาก
อันนี้ถ้าไม่เอาเอาเข้าตู้นะ
บ้านที่เรามานอนสบายมาก ด้วย
ไอ้พันเนี้ย กลายเป็นสวยเลยของ ที่เคยซื้อเม็ด
นี่
อ๋อเออเออใช่เมื่อคืนเห็น
กระดุมทอง ดาวเรือง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แล้วก็นี่เดี๋ยววันนี้นั่งรถคันนี้ไปเที่ยวกันไปศรีสะเกษ วัดหลวงปู่สวง
เดี๋ยวลองดู
สวยนะ ธรรมชาติมาก หมาตัวนี้สวยอะคอกี้แบบเนี้ย คอกี้ไทย
บ้านนี้ใช่ไหมของบ้านนี้อุ้ยเทียน
เดินชมสวน
สวยอ่ะ
ดูปลูกข้าวโพดหน้าบ้านเลยอะ
เคยซื้อพันเทียนมาแล้วพี่ไปทำหกหายหมดเลย
มีผักทุกอย่าง กวางตุ้งอันนี้กวางตุ้งเนี่ย
อุ้ยตายน่ารัก
ตัวเล็กๆอ่ะ อันนี้เพนว่า
ข้าวโพดกำลังจะได้กิน
ผักโขมอ่ะ
เขาได้นะปลูกข้าวโพดแนว
หรือว่าผักกาดที่เขามาดองหรือเปล่า
เนี่ย แนวรั้วติดเลยอ่ะเออ
ได้กินหมดเลยรุ่น
ดอกเทียน
เออบอกพี่วงเดือนเราปลูกข้าวโพดกันดีกว่า
ผักกาดที่เขามาดอง
ต้องการ
ที่ออกรวงแล้วอ่ะ มีฝักแล้วดูดี
ปลูกอย่างนี้ถอนไปใช้ได้เลย
ตัวข้าวโพดจะออกฝักแค่ฝักเดียว
ต้นละฝัก
วันละฝาก
ต้นละฝัก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบ้านเอาวัน
อันนี้ล่ะ
เดี๋ยวหนูใส่ให้
เดี๋ยวนะอ่ะ
ใส่ด้วยเนาะใส่ข้าวด้วยเนาะ
ใส่ข้าว เอาคุณป้อมไปใส่ข้าวดิ
ปอมใส่เขาน้ำเนี่ย
พระที่อยู่สพลเลย
พระสพล
อ๋อเหรอเออ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปสพล
ไหนอะ
ท่านวิชาญไม่ได้
ข้าวข้าวข้าว
ท่านวิชาญไม่ได้ออกมา นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไป
เอาอันนี้สพลเหรอ
สพล
ใช่ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวหนูใส่เพิ่มอีกอันนึงนะ
สาธุ
พี่น้องมาจากกรุงเทพ
อะไรก่อน ใส่เอ๊ะ
จ้ะ มีลูกหลานมาจากกรุงเทพ
เลยไม่ได้ไปหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่วัด <laughs> บอกเดี๋ยว
คนละวัดกันค่ะเนี่ย
คนละวัดเหรอคะ
ใช่
จ้ะ
วัดใหญ่ไปแล้ว
มีวัดป่าวัดใหญ่
วัดป่าไปแล้ว
วัดบ้าน
หมดเลยค่ะ
ใส่ทางนี้ค่ะ
อ๋อลืมไป
เออ
จะเอาสักคนเดียว
ใส่เลย
อุ้ยเราไม่เปื้อนเหรอ
เออใส่เลย
อันนี้
เริ่มเลยคะ
ค่ะใส่เลยใส่หมดนั่นแหละใส่
ใส่ไปเลยใส่ไป
โอเคค่ะ
เออ
สาธุ
โอ้
พี่ป้อง
เราจะเอาคนเดียวหมดเลย
เออ
เออ
เอา เอาทางห้องนะโอ๊ยนั่งไม่ได้
จัตตาโรธัมมาวาทันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง เห็นยายอยู่ผู้เดียวจะบ่มีลูกมีหลาน
หนาวมาก 9:30เขาออกมานั่งตากแดดหน้าบ้าน
พี่เกมเปลี่ยนกล้องไม่ได้ไหนมันไม่เห็นหน้าแม่เลยสัญญาณไม่มีหรือไง
แทน
วันเกิดใครเนี่ยวันเกิดใคร
แต่มานั่งจะได้โดนแสงสว่างหน้าจะได้สาวขาวหน่อย
เกิดแทนไหนอะ
คนไหน
สัญญาณไม่มีเลยคนเนี้ยพี่แทนเนี่ยแม่เขาอยู่เนี้ย
ร้อน
นี่วันเกิดคนนี้
นี่ไงนี่ไง พี่แทนเนี่ย
เกิดเมื่อวาน
เกิดเมื่อวานฉลอง 2 วันเลย
ฉลองสองรอบ
เนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ยแม่ก็เนี่ย แม่ก็สวย
เอาเข้าไปใกล้ๆหน่อยแล้วจะได้
เอามาเร็ว
เก็บหมด
เจ้าของวันเกิดเร็ว
เจ้าของวันเกิดแม่
มาเร็วมาเป่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใครเกิด วันเกิดใครลูก
พี่แทนลูกพี่แทน
เออ
แล้วพี่แทนจะเป่า
เกมเดี๋ยวถึงวันเกมค่อยเป่าเนาะ
ป้าซื้อรถเบนซ์ให้คันหนึ่งของขวัญวันเกิด
มันรถไฟไม่ใช่เหรอ
รถไฟไม่ใช่เหรอ
เอาแม่มาเอ้ยไป
ถูกแล้ว
หลานเออยายมาอยู่ข้าง
ย่าอยู่
ยายมาอยู่นี้มา
เอาตัวแทน
มาอยู่นี่มาอยู่นี่
นี่ถ่ายวิดีโอให้ย่าเขาดูอ่ะ
มาอยู่ใกล้
มันวิวไม่สวยนะทางนั้นเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
มาทางนี้มาแทนมาทางนี้
เราจะเห็นไหมเนี่ย
มันออกประตูมันไม่สวยอ่ะ
จะเห็นไหมเนี่ย
ยายมา
ๆยายขยับ
มา
ร้องก่อนดิ
ร้องก่อน
เร็วก่อนที่เจจะบอก
Happy to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to you พี่แทน
น้องแทน
เป่าเลย
เลยลูก
เป็นเด็กดีนะลูกนะเรียนหนังสือเก่ง
ทีเดียวดับเลยว่าเก่งเว้ย เก่ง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  ทีเดียวดับเลย
มองหน้าก่อนมองหน้ามองหน้า เดี๋ยวจะไปออกสื่อไทยรัฐ
เดี๋ยว